ข้าวหอมครับ
ข้าวหอมค่ะ
กินขนมเหรอครับ
กินขนมค่ะ
ขนมอะไรครับเนี่ยวันนี้ไปไปโรงเรียนใช่ไหม กินข้าวหรือกินขนมก่อนไปโรงเรียนเนี่ย ว่าไงครับ
ว่าไงครับ
ข้าวหอมกินอะไรครับ
ข้าว
กินกินขนมเหรอครับ
กินขนม
ขนมอะไรเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยนะขนมอะไรขนมปังหรือขนมอะไร หึ
อันนี้ขน
ขนมอะไรเนี่ยอันนี้ขนมอะไร
นี้ ขนมปังขิง
ขนมปังขิงนะครับแล้วนี่ขนมอะไรครับเนี่ยขนมกลมๆเนี่ยขนมอะไรครับ
ขนม หมุน
ขนมปัง ขนมวันนี้ข้าวหอมไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ตื่นแต่เช้าแท้
ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ
อย่าลืม
กดติดตาม ให้